บ้านโบราณในสมัยสงครามโลกนะครับย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลาก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเดือนฉายครับใช้จัดแสดงของสะสมโบราณรูปแบบต่างๆที่หาชมยากเพื่อให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และก็เห็นคุณค่าเกี่ยวกับวิถีของคนในอดีตติดตามรายงานนะครับจากนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ
บ้านเดือนฉาย สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานด้วยศิลปะและสิ่งของสะสมแบบจีน มลายู และยุโรปอย่างกลมกลืน โดยมีอายุกว่า แปดสิบ ปี นับตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่ ในย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา
บ้านหลังเนี้ยก่อนที่จะนั้นนะเขาให้คนอื่นเช่ามาก่อนส่วนมากจะเป็นพวกฝรั่งพวกอะไรเช่าก่อน พอมีคนติดต่อว่าขายใช่ไหมใครก็มาซื้อไว้ซื้อไว้ห้าปีที่แล้วชอบเก็บของเก่าแฟนพี่มาเก็บตั้งแต่รูปภาพกระเป๋าเครื่องเงินกริดทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บหมดของพวกนี้มาจากหลายๆที่ เหมือนโต๊ะพวกนี้มาจากเชียงใหม่โต๊ะพวกนี้เป็นฝีมือของนักโทษเรือนจำ ปกติถ้าจะมีคนมาเนี่ย หรือว่ามีแขกมาเนี่ยเรายินดีแต่เราจะมีวิทยากรผู้ชำนาญการหรือว่าคุณวุฒิชัยจะเป็นคนเล่าเรื่องเพราะสิ่งแต่ละอันเนี่ยมันมีเรื่องราวอยู่แล้ว
มาจากปีนังมารับทูตจีนที่สนามบิน
แหล่งสะสมของเก่าที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ แต่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างมหาศาล ซึ่งแต่เดิม บ้านเดือนฉายเป็นบ้านโบราณอายุ แปดสิบ ปี ที่เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ปัจจุบันได้นำของสะสมโบราณที่หาดูได้ยาก มาจัดแสดงภายในบ้าน เพื่อเป็นวิทยาทานแก่คนรุ่นหลัง
เรา จัดของเราที่สะสมเนี่ย เข้า เป็นระบบเป็นหมวดเป็นหมู่จะได้ ดูของที่ชอบแต่ พอทำออกไปแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราดูคนเดียว มันก็เป็นการเห็นแก่ตัวเรา เปิดกว้าง ให้ น้องๆให้ลูกหลานให้คนทั่วไปเข้ามาศึกษาดีกว่ามันก็จะทำให้คนรักรากเหง้าของตัวเองมากขึ้น
บ้านเดือนฉาย เป็นพิพิธภัณฑ์สะสมของเก่า โดยมุ่งหวังให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ และส่งเสริมการอนุรักษ์ของเก่า เพื่อแสดงความภาคภูมิใจของผู้คนในจังหวัดสงขลา
ก็คือเหมือนกับได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงของเก่าโบราณของมีค่าต่างๆในประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความแปลกใหม่สวยงาม แล้วก็ควรที่จะรักษาอนุรักษ์เอาไว้สืบต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ พื้นที่ด้านหน้าของบ้าน บรรยากาศที่ร่มรื่น สงบ และการออกแบบสไตล์โมเดิร์น ทำให้บ้านเดือนฉายเป็นซิกเนเจอร์ใหม่ของย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา